ดีครับเราบันทึกพลอย ไพลินให้เป็นประวัติให้กับ ลูกหลานได้ชมว่าถ้าจะชมพลอยแท้ ข้อมูลเปิดมาที่ร้านเจนาเชยหรือร้านเจเจมจันท์ข้อมูลใน YouTube นี่ก็อยู่เป็นร้อยๆปีครับชั่วลูกชั่วหลานเราก็ทำเป็นผลงานเก็บเอาไว้วันข้างหน้า เมื่อพลอยหมดลูกหลานจะได้เอามาเป็นข้อมูลว่าแร่ชนิดนี้สีขนาดนี้ เป็นพลอย เขาเรียกว่าอะไรถ้ายังหลงเหลืออยู่เป็นสมบัติ ของบรรพบุรุษจะได้รู้ว่าโอ้ เรา ได้มีพลอยชนิดนี้ชื่อว่าไพลิน เก็บเอาไว้มูลค่าถ้าถึงตอนนั้นแล้วถึงลูกหลานแล้วเป็นร้อยปีแล้วมูลค่าคงจะ เรียกว่ามหาศาลนะครับ สนใจก็ติดต่อรับ เรื่องข้อมูลเรื่องพลอยก็โทร ศูนย์ แปด เจ็ด หนึ่ง ห้า ศูนย์ ห้า หก ศูนย์ หนึ่ง นะครับหรือจะซื้อ จะสั่งไปขายก็ได้นะครับ